เป็นเวลาตอนเที่ยงแล้ว หันไปเจอหน้าพอดี
หันมาป้าอีนี่นะคุณ กด
อ๋อเลยเหรอ
เฮ้ย ลองจุ๊บปาก
ทำไม Morning นะคะทุกคนที่มันเป็นเวลาตอนเที่ยงแล้ว วันนี้นะคะเป็นวันจันทร์ที่ 18 นะคะ วันนี้มี present งานตอนบ่าย 2นะคะ present งานนะคะก็คือ present วิจัยนะคะ ตอนบ่ายนี้ คลิปนี้นะคะทุกคนข้าวก็จะพาไป Vlog Week นะคะ เพราะว่าที่ Vlog Week เนี่ยเพราะว่า ทั้งอาทิตย์อะเข้าแบบไม่ค่อยแทบไม่ค่อยได้เรียนเลยนะคะ ก็เลยแบบพาไป Vlog Week มันเรียนแค่3วันเองทุกคนมันเรียนไม่เยอะก็เลยแบบทำเป็น Vlog Week แทนแล้วกันนะคะ เพราะว่าจะได้เวลาเยอะๆเนาะทุกคนจะได้แบบว่าทุกคนดูคลิปยาวๆเลยนะคะ ตอนนี้ข้าวนั่งรอเพื่อนก่อนนะ ก็เดี๋ยวหาอะไรทำไปนะคะ เดี๋ยวฝึก present ไปก่อนเนาะแล้วก็ เดี๋ยวไปดูอีกทีตอน present กันเลยนะคะ ใครดูคลิปนี้นะคะข้าวฝากกดไลค์นะคะ กดไลค์คลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ และอย่าลืมเปิดกระดิ่งด้วยนะทุกคนเพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ และวิจัยทุกคนข้าวทำคนเดียวนะคะ คือตื่นเต้นมากทุกคนข้าวทำเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะคะ ก็คือการสร้างสื่อภาพยนตร์สั้นนะคะ ทุกคนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองรองนะคะอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีนะคะ จังหวัดของเรานั่นเอง แต่ไม่รู้ว่าหัวข้อนี้จะผ่านหรือเปล่านะทุกคนวันนี้ไปนำเสนอหัวข้อนะคะ แล้วก็ present บทหนึ่งไปเลย ก็รอฟังกันว่าอาจารย์จะให้ผ่านหรือไม่นะคะ มีอาจารย์3คนนะคะทุกคนในการช่วยแบบเป็นที่ปรึกษาเรานะคะ ก็คือเข้าเลือกจากนี้มาด้วยความเต็มใจนะคะแล้วก็คุยเล่นกับอาจารย์ปกติ แต่ว่ามีอาจารย์คนนึงค่ะที่เด็ก CG รู้จักอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า เขาเป็นแบบตัวตึงนะคะในการ ถามคำถามเรานะคะ แต่ว่าตอนคุยเล่นหรือตอนเรียนอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เขาคุยปกติเลย อาจารย์เขาแบบไม่มีอะไร แต่ตอน present งานอาจารย์เขาจะแบบ คำถามเขาไม่มีอะไรหรอกทุกคนเขาแบบอยากรู้ว่าเราจะตอบได้ไหมแค่นั้นเอง ถ้าเราตอบได้อาจารย์ก็ไม่มีอะไรค่ะแค่นั้นเอง วันนี้ทุกคนข้าน่าจะต้องออกแบบ งานอะไรอีกนะ แต่ ข้าก็คิดไว้แหละ แต่ยังไม่ได้ออกแบบนะคะ วันพุธนี้มีส่ง ลายกางเกงนะคะ เราจะทำเป็นของนครสวรรค์นะคะทุกคนข้าวเคยแบบว่าไปลองหาข้อมูลมา จะเป็นอะไรนะ มังกรนะคะ และสีที่เป็นมงคลนะคะ ก็คือสีแดงกับสีทอง วิจัยเราผ่านแล้วนะทุกคนหัวข้อผ่านแล้วนะคะ
แค่
เดี๋ยวเราทำคลิปทุกคนเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ
สมมติน้องอาจจะแบบแอบชอบใครสักคนอยู่แล้วน้องก็เสือกไปฝันว่าเออน้องโดนงูรัดอะไรอย่างเงี้ย
มันน่าจะผ่านแล้วแหละแต่ว่าคลิปทุกคนน่าจะแบบลงที่หลังนะ
มึงอาจทำเป็นเล่าโจ๊กตรงที่แบบว่า
เพราะว่าต้องรอผ่าน
ก่อนที่น้องจะนอนอ่ะน้องดูรายการอะไรสักอย่างที่อยู่
ต้องรอแบบว่าผ่านจากฝีมืออาจารย์ก่อนนะคะ ก็คือต้องให้อาจารย์ตรวจก่อนเนาะถึงจะแบบผ่านแล้วก็ลงคลิปได้อะไรแบบนี้นะคะทุกคน
เออเข้าใจปะ เออแล้วทีนี้น้องก็เลยฝันทีเนี้ย แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ไปโรงเรียน
ของเพื่อนก็ผ่าน เป็นไงบ้างจ้าวันนี้
เหนื่อย
<laughs> ผ่านมาได้ด้วยดีไหม
ดี
สุดยอด
แบบผ่านด้วยดีมากแซวอาจารย์ด้วย อาจารย์ตอนแรกอะเราจะไม่โดนแต่อาจารย์อะอยากคุยไงอยู่ดีก็เกิดคิดถึงอะไรกันก็ไม่รู้ เราก็ง่วงนอน อาจารย์ก็ พีไหมพีเลยไหม เราก็ยังไงก็ได้ค่ะสุดท้ายก็อยากคุยแหละ จะบ้าบอ
<laughs> เห็นหน้าไงหันไปเจอหน้าพอดี
เออ หันมาป้าอีนี่นะคุณ
<laughs>
เราเห็น feedback ไปแล้วว่าค่อนข้างจะม่วนม่วนกรุ๊ป
อร่อย ลำไยแท้เลย
ดูตูดดิ
หางก็ดูหาง
พันธมิตรเกี๊ยวต้ม กันเห็นด้วยสู
เยอะคนนี้เยอะสุด เราก็ถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน หลังจากที่เราไปเที่ยวงานลอยกระทงของมหาลัยมานะคะ ได้ของกินมาอันนี้น่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวหลอดได้ไหมแบบเนี้ย เห็นไหมเห็นไหมน่ากินมากทุกคน แล้วก็อันนี้จะเป็นขนมไทยนะคะ จะมี ขนมชั้นกับขนมต้มนะจ๊ะทุกคน2อัน แล้วก็ซื้อน้ำลำไยมา นี่ ก็กินแค่นี้แหละ วันนี้ นี่มีไก่ฉีก อ๋อลวง เว้ยน้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยอะชิมเมื่อกี้ ทุกคนมันอร่อยมาก น้ำจิ้มมันอร่อยเพราะน้ำจิ้มด้วยน้ำจิ้มเขาทำอร่อยมาก มันแซ่บมากทุกคนน้ำจิ้ม แต่เราใช้ตะเกียบปิดได้ เราใช้ท่านี้ อุ้ยอร่อยอะนี่ข้างในก็จะเป็นหมี่ไก่ฉีก แล้วก็ผักต่างๆ แล้วก็เป็นไก่นะคะ เราชอบแป้งข้างนอกเขาทุกคนอร่อย อันนี้ก็อร่อย แล้วข้าวขอตัวไปกินก่อนนะ
The next day, later.
นี่ค่ะทุกคนตอนประมาณ 11 โมงกว่าๆแหละ ตอนแรกข้าวตื่นมารอบนึงแล้วนะ แต่ว่านอนต่อให้มันครบชั่วโมงนะคะ เพราะว่าอยากได้ตื่นมาแล้วสดใสนะทุกคน ตอนนี้ก็สดใสแล้วนะคะ พร้อมทำงานต่อค่ะทุกคนว่าพรุ่งนี้มีงานส่งก็คือออกแบบลายกางเกงนั่นเองนะคะ แต่ว่าอาจารย์บอกน่าจะให้ใส่ตัวอื่นไปด้วยอย่างเช่นแบบกระเป๋าเสื้ออย่างนี้ด้วยนะคะเขาเลยแบบเดี๋ยวมาออกแบบนะคะ ก็คือออกแบบวันเดียวส่งพรุ่งนี้วันเดียวเลยนะ แต่ว่ามันมีแบบในหัวข้าวแล้วก็ที่ข้าววาดไว้เมื่อวานอยู่แล้วนะคะ ก็จะเป็นลายของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ทุกคนแต่ว่าแบบ มันยังไม่ค่อยครบส่วนนะคะ เมื่อวานออกส่วนแค่สองอย่างนะคะ จะมีมังกรกับดอกบัวนะคะ ทุกคนแต่ว่าอย่างอื่นยังแบบไม่ได้หามา ไม่แน่ใจว่าจะวาดแค่นี้หรือเปล่า นะคะ ทุกคนก็นั่นแหละเดี๋ยวข้าวจะไปออกแบบนะคะ ตอนนี้ก็กะว่าจะทำกับข้าวกินก่อนทุกคน แล้วก็ค่อยไปออกแบบต่อทีหลังนะคะ ก็คือกองทัพมันต้องเดินด้วยท้องเนาะทุกคนมันต้องแบบข้าวเป็นคนที่แบบทำอะไรต้องกินข้าวก่อน แล้วค่อยทำต่อ เพราะว่าโรคกระเพาะนะคะ <laughs> โรคกระเพาะทุกคนทำยังไงเดี๋ยวเราจะทำไม่ได้นะคะ ก็ทำอะไรต้องดูเวลาทุกคนต้องกินนะคะ มันไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เนาะเข้าไปนอนโรงพยาบาลนะคะทุกคน <laughs> ไม่ได้ทุกคนเพราะว่าเข้าไปหาหมอมา2รอบแล้วทุกคนรอบแรกเป็นลำไส้อักเสบ รอบ2เป็นกระเพาะอักเสบนะคะทุกคนรอบ3ไม่รู้จะเป็นอะไรหรือเปล่า แต่ไม่เป็นหรอกทุกคนเพราะว่าเราตื่นมากินนะคะทุกคนพยายามแบบกินให้ตรงเวลาแล้วก็กินให้มากที่สุดนะคะ เพื่อจะให้กระเพาะทำงานได้ปกตินะคะทุกคนแล้วก็พยายามนอนให้ปกติ แต่ว่ามันนอนไม่ค่อยหลับนะคะช่วงนี้ ถ้างานวันนี้เสร็จไปปุ๊บ ก็จะเป็นงานอาทิตย์หน้าจะเป็นของวันพฤหัสนะคะทุกคนมันก็จะไม่มีอะไรมันก็จะเบาลงหน่อย แต่ว่าอาทิตย์นี้ต้องถ่ายคลิปนะคะ ทุกคนถ่ายคลิปงาน เราติดตามกันได้เลยนะคะเดี๋ยวข้าวจะถ่ายเบื้องหลังให้ดูแล้วกันเนาะ ไปทุกคนนะข้าวขอไปทำกับข้าวกินก่อน ตอนเช้านี้นะคะ ก็จะเป็นเมนูคลีนนะคะทุกคนที่คลีนหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่า ให้อิ่มทุกคน
ตัวเลย ตื่นเช้ามาทุกวันอะบอก
A few moments later.
ฮายค่ะทุกคนตอนนี้ หัวฟูมากนี่นะคะเป็นเวลา โอ๊ยกดผิดตุ่มเป็นเวลา 2:18นะคะข้าวเพิ่งทำงานเสร็จนะคะทุกคนวาดรูปมาตั้งแต่ 11 โมงเช้านะคะ ไม่ใช่สิตอนบ่ายโมงทุกคนเพราะว่าข้าวกินข้าวอะไรเสร็จตอนบ่ายโมง ข้าวทำงานตั้งแต่บ่ายโมงทุกคนยัน 2:00ตอนเนี้ยเพิ่งเสร็จนะคะทุกคนยังมีเวลานอน 3-4 ชั่วโมงนะคะตอนนี้ เดี๋ยวข้าวมาอ่านคลิปเสร็จแล้วข้าวก็จะไปนอนแล้วนะคะทุกคน
ก็จะมีสี
นั่นแหละ
ก็จะมีสีเหลืองสี ส้มและสี
present ผ่านแล้ว แต่นี่ยังไม่ได้ ไม่มีคะแนน
มันจะอยู่ในตรงนี้นะคะมันจะเป็นลายของ
ว่าที่
สีค่ะอยู่ใน
ว่าที่เกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะ
กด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 เริ่มตรงเริ่มอ่ะ ไม่ใช่นะอ่ะฝั่งนู้นฝั่งนู้น เออแล้วก็กดตามตุ่มมันอะ กดตามที่ไฟมันขึ้นอะ เอาไม่ไม่ไม่ มันต้องกดตามที่ไฟมันขึ้นอะกด เออกดกด
อ๋อเล่นได้เหรอ
เออ เอออันนี้หอมอันนี้หอม
ไม่หอมเหรอ
เออหอมอันนี้หอม
กินเหมือนยากินเหมือนยาเลยอะ
สายน้ำหอม สายเล่น มันสนุก มันสนุก
อันนี้ก็คือเลขส่วนตัว
ใช่ในเครื่องคิดเลข
ได้จริงดิ
เอาไว้ตั๋ว บอกอาจารย์ว่า <laughs> ของเล่นอะใช้ได้จริงเด้ออะสู อันนั้นก็เล่นได้อันนั้นน่ะอันนั้นฟินมากเลยมันกดแบบปะแปะปะแปะ อันนั้นอะไรอะเอ้ยอันนั้นไม่เคยเห็น
เฮ้ยเหมือนไอ้นั่นอะเหมือนไอ้ของพัสดุอะ
เออนั่นก็ มันกดฟินมากเลยอ่ะมันแบบปะแปะปะแปะ
เฮ้ยน้องๆคะ
ได้ค่ะ
ได้นะที่มาชิมาชิ
ใช่แล้วบอกอาจารย์ว่าเป็น
ของเล่น
ของเล่น
นี่ไงของเล่น
<laughs> ซูมไม่ไปซูมไม่ไป ซูม
ตอนนี้นะคะเราถึงห้องมาที่เรียบร้อยแล้วทุกคนก็คือวันนี้นะคะเรียนตอนเช้าทั้งครึ่งวันเลยแล้วก็ตอนบ่ายแอบไปเที่ยวมาแล้วเพิ่งกลับถึงห้องนะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3นะคะ38นาทีนะคะแล้วก็จะเข้านอนกันนะคะทุกคนแล้วเราก็จะตื่นมาใช้ชีวิตตอนกลางคืนกันนะคะเพราะว่าเมื่อคืนนะคะไม่ได้นอนทุกคนเพราะว่าทำงานแล้วแบบกลัวตื่นมาไม่ทัน present เนาะทุกคนเพราะว่าเข็ดจากครั้งก่อนนะคะที่แบบ ไป present ไม่ทันนะคะเลยโดนหักคะแนนไป เราก็แบบ ไม่อยากเสียคะแนนตรงนั้นไง อันนี้นะคะเขาบอกว่าได้รับคำชมจากอาจารย์ด้วยนะคะ ลายผ้านะคะที่เราออกแบบไป แบบดีใจมากอาจารย์บอกเลยว่า เอาไปลงทุนขายไหมแบบ ภาคภูมิใจมากทุกคนมันอาจจะไม่ได้สวยขนาดนั้นทุกคนแต่แบบ อาจเขาคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าลายมันเยอะนะคะเลยแบบมันดูน่าสนใจอะไรอย่างนี้มันจะเป็นลายของนครสวรรค์นะคะก็คือเป็นจุดเด่นของนครสวรรค์ทั้งหมดเลยนะคะขอตัวไปนอนก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย
The next day later.
น้ำจากอะไรครับ แม่น้ำเนี่ยลำน้ำเนี่ย ที่มันผ่าน พวกใบไม้ใบหญ้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยอันนี้นี่ concept นะ
นุช ที่บ้านมีแมวยัง คนน่ารักอย่างนุชมีแมวหรือยัง
เว้ยสามสีได้ไหม สามสีด้วย น่ารัก อ๋อลูก สามสี
แต่มืดตื่นเลยอ่ะ
ระวังท่อร้อนลูก สามสีเลยคิดถึงขนุนเลยอะ ลองจุ๊บปาก ว่าไปไหนว่าไปไหน ใส่ถุงเท้าด้วย น่ารัก กระโดดกัดคอพี่ไหม เดี๋ยวดินั่งนั่งนั่งลงนั่งก่อน นั่งทางนี้ ลองแล้ว น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร สต็อปอย่าเข้ามานะลูก กล้องดีอะ ทำไม
3 2 1 action ขอมืออย่างนี้ได้ไหม ตรงมา
ตอนนี้นะคะทุกคนเราเตรียมมาถ่ายงานกัน มันจะถ่ายเป็น กีสกีนนะคะ นี่ เราก็เป็นมีบทแสดงด้วย เป็นอิชิดะ นามสกุลอะไรนะโคริวหรือเปล่า ดูเมื่อเช้า
เราน่าจะมีเน็ตใส่ผม
มันก็มีแต่ว่ามันมีของใครของมันมั้ง คนสวยทำผม เราจะปัดเปกันฮะวันนี้
ทั้งคู่พร้อมกันได้
กลับมาเป็นเด็กปีหนึ่งอีกครั้งนะ ผมดำ
อะไรอ่ะ ไอ้น้อง ไอ้น้องทำดิไอ้น้องไอ้น้องไอ้น้อง ไอ้น้องทำอะไรที่หน้าผากอะน้อง
ผู้ชายนั่งอ่ะ
ท่าเทพบุตรเหรอ
เออนั่งเทพบุตรแล้วก็มันก็ไอก็ถ่ายแค่ครึ่งตัวแล้วก็ไอ้ข้าวก็ยิงธนูลง
วันนี้เรามีถ่ายงานเช้าค่ะทุกคนแต่ว่าเราตื่นสาย ว่าไงหมาแถวอ่าง มีแต่สีดำ ทำ
ได้
อ้าว ไม่ให้จับด้วย จับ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 เก่งมาก มันร้อนมาก น้อง
เป็นกระโจมเป็นหลังคา เป็นเตา แต่ไม่เอามืออย่างนี้ค่ะถูกต้อง มือดามปี
ขยับ มาเหยียบเป็นนู่นน่ะหัวกลาง วันนี้นะคะเราก็ถ่ายงานกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือเสร็จตอนประมาณเกือบบ่ายสองนะคะ ก็คือนานมากทุกคนเพราะว่าแต่ละฉากมันต้องค่อยๆนะคะ แล้วก็แบบว่า ต้องถ่ายหลายรอบทุกคนเพื่อแบบว่าถ้าอันไหนดีสุดก็เอาอันนั้นนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนมากๆเลยนะคะ ที่แบบว่าทั้งเป็นตากล้องเป็นคนจัดฉากหรือแบบว่าเป็นคนช่วยจัดท่าทางอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นคนช่วยแบบกางร่มกางอะไรให้นะก็ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้คือข้าวมีถ่ายแค่2ฉากนะคะ คลิปนี้นะคะ ทุกคนก็จบแค่นี้นะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ ทุกคนรอดูกันนะคะ ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบาย ถ้าใครนะคะยังไม่ได้กดติดตามข้าวฝากกดติดตามด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากพูดคุยคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวข้าวจะ ตอบกลับนะคะ